สวัสดีครับ ผมบีครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถ Fortuner ปี สองพันสิบห้า สิบหก นะ ตัวที่ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เรามาติดตั้งฝาท้ายระบบไฟฟ้ากันนะฮะ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันดูตัวนี้ติดตั้งครบ full function เลยนะฮะ ก็คือวิธีการเปิดก็คือเปิดจากด้านหลังได้เลยนะฮะ โดยการกดนะฮะ ส่วนปิดเราก็สามารถปิดได้เช่นกันครับ จะทำให้เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันเตะเท้ามาด้วยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่มีฝาท้ายจากโรงงานมาแล้ว สามารถติดตั้งฟังก์ชันเตะเท้าเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีฟังก์ชันเตะเท้าไปด้วยนะฮะ ก็จะขึ้นให้ตามปกติ รับรองเตะง่ายว่าของติดรถแน่นอนฮะ ลูกค้าก็จะบอกว่าถ้าสมมติในกรณีที่มีสุนัขหรือหมาแมวที่อยู่ด้านล่างนะฮะ เดินผ่านฝาท้ายจะปิดไหม ผมบอกเลยว่าไม่ปิดนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ จำลองว่าตัวอะไรวิ่งผ่านครับ จะไม่ปิดนะครับ เพราะไม่ตรงเงื่อนไขในการทำงานของเซ็นเซอร์ การทำงานเซ็นเซอร์ต้องกดเตะขึ้นไปครับ ถึงจะทำงาน และทำงานได้ไวมากนะครับ นอกจากนั้นนะฮะ ก็รีโมทรถเดิมนะครับ ก็ยังลิงก์เข้าไปเลยนะฮะ กดขายสามครั้งครับ สามครั้งก็จะเปิดให้อัตโนมัติเหมือนกันฮะและที่ตัวฝาท้ายนะครับ ก็จะมีสวิตช์กดให้นะครับ จะจะมาแบบตรงรุ่นเลยนะครับ เสียบเบ้าเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีระบบที่ป้องกันการงัดนะครับ การงับ ปิดปุ๊บ งัดปุ๊บ หยุดให้อัตโนมัติครับ นี่ฮะ นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังมีในรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะฮะ ก็จะมาตรงเบ้าของรถเลยนะครับ สามารถกดและใช้งานได้ปกตินะฮะจบสวยงามนะฮะ สำหรับฝาปิดท้ายนะครับ ก็เป็นตรงรุ่นนะครับ การติดตั้งก็เข้าเป้าไม่มีการเจาะรถนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นแมนนวลได้นะฮะ ในกรณีที่ระบบไฟฟ้ามีปัญหานะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เป็นโช้คได้อัตโนมัติเลยนะฮะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็น Fortuner ปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้ว แล้วไม่มีฟังก์ชันเตะเท้านะครับ ก็สามารถใส่เพิ่มได้นะฮะ หรือเป็นปี สิบห้า สิบหก ที่ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาก็ติดตั้งได้แบบนี้ครับ จบๆนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมเพื่อนท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามานะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ ขอบคุณครับ